ใช่แค้นครับก็ on ไปแล้วสี่นะครับสี่ episode
สี่
ใช่สี่ก็เอาจริงๆคือตัวผมเองแล้วก็ทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนคือตื่นเต้นกันมากๆเลยนะครับ แล้วก็
อืม
ขอบคุณทุกคนที่ดูแล้วก็มี feedback ที่ดีกลับมาหาเรานะครับ อยากให้ติดตามต่อเรื่อยๆ เพราะว่าเรื่องราวก็คือยังเข้มข้นแล้วก็มัน แค้นอ่ะแล้วก็เป็นแค้นอย่างมีชั้นเชิงนะครับ อยากให้ทุกคนได้ติดตามต่อเรื่อยๆ
คนเห็นแบบพี่แอฟกับแต้วเหมือนแบบว่าเป็นการประชันกันแล้วแบบดูกลัวสองสาวนี้ไปเลยตอนเข้าฉากด้วยกันเป็นยังไงคะ
ใช่ คือตอนเข้าฉากเอาจริงๆตอนที่เล่นทุกครั้งเรามีเซอร์ไพรส์ตลอดว่า
อืม
พี่แอฟจะเล่นยังไงพี่แต้วจะเล่นยังไงอะไรคือมีความตื่นเต้นอยู่ตลอด แล้วพอแบบเขาอยู่หน้าเซตอะโอ้โหเขาเฉือนฟาดฟันกันแบบจริงจังมากนะที่เราเห็นในทีวีนั่นคือโดนตัดแล้วนะ
เออ
เบื้องหลังก็คือแบบจัดเต็มมาก แล้วด้วยการที่มีพี่แอนเนี่ยมา อยู่ในกองแล้วก็เป็นแบบเหมือนดูทุกอย่างควบคุมทุกอย่างโอ้โหคือแบบ ผมเชื่อในฝีมือพี่แอนมากๆเลย
ผู้หญิง สามคนใครน่ากลัวกว่ากันคะ
น่ากลัวที่สุดเหรอครับเอานอกจอได้ไหมครับ
อ่า น้อง
นอกจอนี่ใครเหรอ
เออ
พี่
คะ
อ่า
แอนไง
ใช่เหรอ
พี่แอนไงไม่ได้อยู่ในจอแต่ว่าอยู่เบื้องหลังไงนอกจอ
อ่า
คือพี่แอนแกก็จะแบบ
ยังไงคะ
เหมือน push นักแสดงทุกคนเนี่ยไปให้ถึง limit อย่างเงี้ยแล้วก็ได้ความแปลกใหม่ได้อะไรที่แบบเราคิดว่าเอ้ย
อยู่ที่เรื่อง
เราไม่ได้จินตนาการว่าเอ้ยมันสามารถเป็นแบบนี้ได้อะไรเงี้ยก็ดีใจ
ไอในเรื่องจะเห็นนายแบบกระชากวัยไว้ผมยาว
ใช่
ยังไงคะ
ก็มันคือเรื่องราวของเรื่องนี้มันเล่าตั้งแต่ ช่วงที่เราเรียนอยู่ยันช่วงวัยทำงานเลย
อืม
จะมีการวิธีการเล่าที่น่าสนใจมากๆ อยากให้ทุกคนได้ติดตามไปเรื่อยๆ ก็จะได้เห็นหลายๆลุคของตัวพี่ธารตัวพี่แต้วแล้วก็ตัวพี่แอฟเองนะครับผม
อืม ยากไหมคะในการทำจะให้ทำให้คนเห็นถึงความแตกต่างในแต่ละช่วงวัยอะไรอย่างเงี้ย
ท้าทายท้าทายมากเลย จริง ๆ มีโจทย์ที่พี่แอนกับพี่ฟิวให้มาว่าเราเจอ character แต่ละตัวเนี่ยต้องเหมือนแสดงออกแล้วก็รับความรู้สึกของแต่ละคนไม่เหมือนกันด้วยนะ ไม่ว่าจะทั้งภายในภายนอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ ผมก็โอ้ฟังแล้วก็ตั้งใจทำการบ้านทุกวันเลยอย่างเงี้ย
มันก็มีแบบว่าแฟนๆเอาภาพของนายผมยาวไปแบบแชร์ในแบบเพจน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยครับ
ใช่เอาจริงผมชอบทรงไหนรู้สึกไหมทรง mohawk มีคนไปตัดต่อทรง mohawk ด้วยนะเฮ้ยเท่มากเป็นทรงที่อยากทำมากเลยแต่ไม่เคยมีโอกาสได้ทำเลย
เออเอาไหมคะทำไหมคะ
ชีวิตจริงเหรอ
อ่า
ขอทำงานก่อน
คือเห็นที่แฟนๆตัดไปแล้วคือโอเค
น่ารักน่ารักดีครับน่ารักดีครับ
เออ
น่ารัก
คือเขาอาจจะอยากเห็นหรือเปล่าคะอยากเห็นจริงๆอะ
คือเอาจริงๆหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นผมแบบลุคผมยาวอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่อย่างเงี้ยแต่ว่าพอเป็นการแสดงเดี๋ยวก็คงมีให้ดูได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเอาจริงๆเมื่อก่อนชอบพี่ยอดบอดี้สแลมมากเลย
อืม
ต้องขโมยวิกแม่มาใส่แล้วเล่นกีตาร์สะบัดหัว
เรามองตัวเองใส่วิกแล้วเป็นยังไงบ้างฮะนาย
สวย
เออ
อะไรนะ
เป็นอีกแนวหนึ่งไปเลยใช่ไหม
เป็นอีกแนวหนึ่งแนวหนึ่งใช่
นาย
เออถามถึงผู้จัดหน่อยพี่แอนเข้าโรงพยาบาลทราบข่าวไหมที่เข้าโรงพยาบาล
ใช่ใช่แต่พี่แอนแกก็จะแบบเหมือนเข้าเงียบๆไม่อยากให้คนรู้มากอะไรอย่างเงี้ยแต่แกก็จะเป็นคนที่คือผมอยู่กับแกในการทำงานก็จะเห็นตลอดว่าทั้งวันแกเนี่ยแกก็จะแบบเหมือนสมาธิอยู่กับงานมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วเข้าไปตัดผักผ่าอะไรอย่างรู้ป่ะ
เขาไม่บอกผมก็ไม่กล้าพูดนะ
เออเอาเอา
ก็รอฟังข่าวสารจากพี่แอนเอาเองแล้วกันใช่
อ่า อ่าแต่เท่าที่คุย
ตอนนี้ปลอดภัยตอนนี้พี่แอนก็กลับไปพักที่บ้านเรียบร้อยแล้วครับผม
ปลอดภัยดีดี ได้ไปเยี่ยมไหม
ส่งขนมไปก็อยากให้แกพักผ่อนนะครับผม
อืมเป็นห่วงอะไรพี่แอนบ้างคะ
ส่งผลไม้ไป เป็นห่วงพี่แอนครับใช่ก็แกทำงานหนักครับได้เห็นแกในการทำงานได้ทุกอย่างแล้วก็เป็นห่วงแก
ในกองเขาดื้อไหมคะ
ใครดื้อครับ
พี่แอน
ไม่
เขาโหดเขาไม่ดื้อ
ไม่รู้ว่าจะดื้อยังไง
<laughs>
ก็แกแบบตั้งใจทำงานมากๆครับเราอยู่ซิดนีย์ด้วยกันไปทำงานหลุยส์วิตตองก็ โทรมาแบบเหมือนประสานว่ามันควรเป็นอย่างนี้แกอยู่ประเทศไหนแกก็โทรมาแล้วก็ดูจอยตลอดเวลา
คือ ได้เห็นว่าเขาทำงานตลอดเวลา
ใช่ทำงานอยู่ตลอด
แสดงว่าเขาจะไม่ค่อยแบบแสดงอาการอ่อนแอให้เราเห็นต่อหน้าเลยใช่ไหมครับ
คือเอาจริงๆพวกผมคงไม่ได้สังเกตด้วยเพราะพวกผมก็เอาตัวรอดกันทุกคนนะ
เออ
<laughs> ใช่
ก่อนที่เขาจะเข้าโรงพยาบาลไปพี่นายรู้ไหมคะว่าเขาแบบป่วยตรงนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเขามีแผนว่าจะเข้าโรงพยาบาลช่วงนี้
เอาจริงไม่ทราบเลยนะคืออย่างผมก็เล่นยิมอยู่กับที่เดียวกับพี่แอนก็จะมีเทรนเนอร์คนเดียวกัน
อ่าฮะ
ก็จะถามพี่บีอยู่ตลอดว่า
อืม
พี่แอนเป็นไงก็ยังได้ยินว่าแกเข้าเล่นปกติอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ
อ่า
แสดงว่าไม่ได้มีเหตุฉุกเฉินว่าต้องเข้าด่วนอาจจะเป็นแผนที่วางไว้แล้วว่าจะเข้า
ไม่ได้ อ่า
ใช่ผมเดาว่าน่าจะเป็นแผนของเขาที่แบบวางการพักผ่อนพักฟื้นไว้อะไร
ช่วงนี้ อืม
ของเราบ้างเราก็เข้าฟิตเนส ถี่เลยเหมือนกันแทนพี่แอน
เออล่าสุดก็คือแบบของใบเฟิร์นแบบ
ฟิตเนสฟิตใจ
เออเล่นฟิตเนสด้วยอะไร
ใช่ ก็นั่นแหละก็ไปออกกำลังจริงๆเราทำเป็นประจำอยู่แล้ว
นะ
หลายคนมองว่าแบบโหดอยู่นะ
ใครชวนใครคะ
เออใช่ผมหลังๆก็ชวนเขามาออก
แบบดึงเชือก
เพราะอะไรถึงอยากชวนเขาเขาแบบดูแห้งไปแล้วมาเพิ่มกล้ามเนื้อกันหรือยังไง
ไม่ได้เกี่ยวกับรูปลักษณ์อะไรเลยแค่แบบเราหากิจกรรมทำแล้วในช่วงยุคสมัยนี้เราก็เหมือนต้องดูแลร่างกายอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวละครผมเรื่องใหม่ก็กำลังจะเปิดกล้องของตัวใบเฟิร์นเองก็กำลังจะเปิดกล้องละครทำเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยก็ชวนกันทำกิจกรรม
อืม แฟนๆก็แซวว่าออกกำลังกายยังไงให้ดูหวาน
ชวน
อ๋อครับก็นั่นแหละเล่นตั้งใจเล่นกันเล่นเสร็จก็กลับมาใช้คลีนแคร์ล้างต่อดูแล
อ่า
อืม
สุขภาพร่างกาย
จะเป็นคู่รักฟิตเปรี๊ยะไปเลยไหมคะ
ฟิตเปรี๊ยะเลยเหรอ
เออให้หุ่นดีไปเลยอย่างเงี้ย
ร่างกาย
คือเอาจริงๆเราก็ชอบกินนั่นแหละเราเป็น enjoy eating ชอบการกินอะไรเงี้ยก็กินเยอะแล้วก็ต้องออกบ้าง
อืม
อ่า
หลายคนเขาแบบพละกำลัง
ไหมคะว่าแบบว่าต้องออกกันเท่าไหร่ อาทิตย์หนึ่งต้องเจอกัน
ไม่ได้มีกำหนดที่แน่ชัดนะแต่ก็พยายามแข่งคือเอาจริงๆนะเริ่มจากการว่าแบบเฮ้ยไปออกไปออกไปออกด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมีคือเทรนเนอร์ผมก็วางเกมไว้ให้เล่นอย่างนี้ใช่ไหมอย่างที่ทุกคนเห็นใครแพ้เลี้ยงหมูกระทะ
อ่าระหว่างเทรนเนอร์กับนายใคร
อ่า
train ใบเฟิร์นโหดกว่ากัน
ต้องถามเขา
อ่า
ต้องถามเขา
เออเราดูแล้ว
แต่ก็เขาเก่งนะเขาแบบตั้งใจเต็มที่แล้วก็มาเล่นครั้งแรกอะไรก็
เออ
มีหอบหอบนิดนิดนึง
โอดโวยไหมโอดโวยไหมแบบโอ๊ยแบบไม่เอาแล้ว
งอแงงอแง
เขาบอกว่าเหนื่อย7
อะไร
เต็ม 10แสดงว่ายังเหลืออีก3ก็ยังไปได้ต่อ ใช่
แต่วันนั้นก็ไม่ค่อยเหนื่อยนะ
หวานมากอะไรอย่างงี้
เอาจริงคือที่ทุกคนเห็นคือมีกล้องไงพอไม่มีกล้องเราก็หอบเหมือนกัน
อ๋อเหรอ อ่าฮะ
แต่ก็ไม่เป็นไรมีคนเสิร์ฟน้ำที่ดี
เรามีแก
อ่า
ล้งเขาบ้างไหมคะแบบว่าเออแบบไม่ต้องไปอีกไปอีกอะไรเงี้ยสู้อีก
ก็ พุชผลักดันเขาก็เอาจริงๆแกล้งกันตลอดเลย ทั้งชั่วโมงก็คือเหมือนแบบเหมือนแกล้งมากกว่าเล่นไม่เหมือนแกล้งมากกว่าเล่น
อ่า
แกล้งเพราะอะไรแกล้งเพราะอะไร
ใจ ก็สนุกสนุกอ่ะแกล้งกันมาตลอดแล้วก็ยังแกล้งอยู่
อ๋อ แกล้งเพราะรัก
แต่จริงๆตัวของเฟิร์นหุ่นเขาก็สวยอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
สวยครับสวย
อ่า
ว่ายังไงก็สวยครับ
<laughs>
<laughs>
หลายคนเอาท่าไปทำตามด้วยเหมือนกันแบบท่าแบบว่าอย่างที่แบบต้องมีการแท็กมืออะไรกันอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคู่รักถ้าคู่รัก
อ่าใช่ก็ดีใจนะแบบเหมือนเราก็ใช่ก็น่ารักดีก็มีทำแล้วก็ส่งแท็กมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีครับจริงๆมันก็มีการวิธีการออกกำลังอีกหลายแบบที่แบบได้ทำคนเดียวสองคนสามคนสี่คนอะไรอย่างเงี้ย
หล่อเลย เหมือนได้เป็น inspiration ในการออกกำลังกายให้กับทุกคนด้วยภายในตัวใช่ไหมคะ
ได้ถามเทค
ใช่เอาจริงไม่ได้คิดเลยเราลงแบบด้วยความสนุกแบบแกล้งเห็นแกล้งแล้วตลกดี
เหมือนช่วงพยายามยืดเหมือนเราอ่ะดึงเขาไหวอะเขาเหมือนดึงเราไม่ไหว
<laughs> ผมก็เพิ่งมาเห็น
เออ
แต่ตอนเล่นเราก็แบบไม่รู้นะว่าเขาดูไม่ไหวแต่ก็เก่งอ่ะเขาเก่งเลยแหละยืนใหญ่
อืม
มีช็อตซับเหงื่อไหมคะ
อืม
ฮะ
มีช็อตซับเหงื่อไหม
จำไม่ได้หมดแต่หน้ามืดอยู่
อ่า
แต่หลังกล้องเขาเสิร์ฟน้ำให้ตลอดใช่ไหมครับ
ดูแลดูแลดูแล
อ่า
ดูแลดีครับดูแลดี
ถือเป็นหนึ่งเดทไหมคะ
ออกกำลังกายนะเป็นเดทได้ด้วย
อ่าเป็น
นับเป็น
เตะ
เดทได้เป็นเดท
ได้
เลย
ได้
เตะในยิม
งั้นเดี๋ยวชวนเขาเดทบ่อยๆ
อ่
อ่า
ไม่ไป
เอ
า
อ
อันนี้คือ fix ไว้ว่าต้องออกกำลังกายแบบสัปดาห์ละกี่ครั้งหรือว่ายังไงอะ
ไม่ได้ fix เลยแค่แบบถ้าว่างตรงกันก็ไป
อ่า
อืมแต่เมื่อไหร่ที่แบบว่า enjoy eating หนักๆก็เข้าทีหน่อยใช่ไหมคะ
เข้าทีหน่อย
กิจกรรมของพวกเราหลักๆทำอะไรบ้างออกกำลังกายกิน
ทำงาน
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 อะไรมา
พวกเราชอบทำงานมาก
อืม
อ่า
ใช่เราชอบทำงานหลังๆล้างจมูกบ่อยมากขึ้นนะครับ
อ่
อ๋อ
เสียบ
า
ชวน
ง่ายล้างหนึ่งวิเข้าเอง
ล้างด้วยกันมาล้างด้วยกันสอนกัน
นะ
สอนเขาเปล่า
ให้เขาไปเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องดูแลแบบดูแลคนของเราว่าเราอยากให้มีสิ่งดี
คนของเรา
ครอบครัวผมแม่ผมอะไรก็ให้ไปไงคนของเราไง
อ่าจ้องอยู่เลยจ้องอยู่เลย
อยากเป็นคนของผมไหมอยากเป็นคนของผมไหมซื้อคีย์แอนแคร์สิได้เป็นแน่นอน
เออ
นายพี่ขออนุญาตถามถึงเรื่องดราม่าแม่หมูนิดนึงที่ช่วยเราโปรโมทละครแล้วก็เจอแบบดราม่า
แม่หมูช่วยเราโปรโมทละคร
พิมพ์ชื่อตก
เออพิมพ์ชื่อตก
อ๋อ
ที่พิมพ์ชื่อเราตก
ครับ
คนก็โยงมาการเมืองนิดหน่อย
อ๋อจริงๆไม่ผมว่าไม่มีอะไรมากเลยแหละก็เอาจริงๆหลังๆแม่ผมก็อยู่บ้านไม่ได้ไปกองไม่ได้อะไรอะไร
อืม อืมคุณแม่เครียดไหมอยู่ๆแบบว่าพิมพ์ชื่อเราตกหล่นไปนิดนึงก็กลายเป็นดราม่าเลยอย่างเงี้ย
ไม่นะไม่นะ
อืม
ก็พูดกันนิดหน่อยเรื่องนี้แล้วก็แบบด้วยเจตนาจริงไม่ได้มีอะไรเลย
อืมแต่แม่หมูก็มีโอกาสได้ชี้แจงไปแล้วเบื้องต้นแล้วใช่ไหมครับนาย
ก็ตามที่เขาชี้แจงเลย
อืม
แต่บางคอมเมนต์แม่หมูก็บอกว่าถ้าหมิ่นประมาทมากๆก็อาจจะดำเนินคดี
ฟ้อง
ตามคุณแม่ว่าตามคุณแม่
เออ ห่วงความรู้สึกคุณแม่ขนาดไหนคะนายครับ
จริงๆเขาไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรเลยนะก็
อืม
ทักทายตลอดช่วงนั้นผมก็บินไปทำงานนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่เป็นปกตินะไม่ได้มีอะไรนะ
อืม
กับคุณแม่นะคะ
คุยครับคุยตลอดคุยกันตลอด แต่ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงครับไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วง
เรา เห็นคุณพิธาเขาเข้ามาคอมเมนต์คุณแม่ด้วยกลายเป็นแบบเป็นก็เลย
ตอกย้ำดราม่าไป
ดราม่าคือ
อืมจริงๆผมว่าก็
อาจจะไม่ช่วยโปรโมทหรอก
เขาก็
เหมือนเขาเข้ามาแซว
ผมว่าก็เป็นเรื่องปกตินะเขาก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเหมือนกันน่ะเขาก็แบบมีสิทธิ์เล่นมีทำอะไรก็เป็นเรื่องปกตินะผมว่า
อย่างน้องนายรู้สึกไงบ้างคะเพราะชื่อในตัวละครเราดันไปใกล้เคียงกับเขาแล้วก็เลยถูกโยงไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้รู้สึกอะไรละครเรื่องนี้โดนเขียนมาแบบนานกว่า2-3-4 ปีที่แล้วด้วยซ้ำ นั่นแหละครับ
โอเค
ในเรื่องชื่อพิธาน
พิธาน
พิธานเนาะ
โอเค
พิธาน
ขอบคุณค่ะ
ครับผมใช่ฮะ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสิร์ชกัน